ชีวิตแม่นบ่นี่จิตเราเป็นอกุศลไปเฮ็ดงานก็ย้านแต่บ่ได้งานไปหาเงินก็ย้านแต่บ่ได้ไปเซ่นเหล้าเพราะตัวกับตัวจิตเป็นอกุศลเป็นบาปเป็นกรรมอยู่ตลอดเวลา โอ้ย
สนองกิเลสเนาะหลวงพ่อ
ถูกต้องเห็นผู้หญิงย่างผ่านโทษเห็นงามก็นึกอยากเสพสังวาสกับเขา นั่นเป็นอกุศลบ่ ลางเทื่อเมียเขาก็มักเป็นอกุศลบ่ เดี๋ยวนี้เฮารู้แล้ว
โดย
นั่นคือจิตภายมารจิตภายอกุศลเฮาอย่าให้มันเกิด หลวงพ่อทรงไว้คู่มือนี่ทรงแค่ให้จิตตัวเองอยู่ในภายกุศลนะ ภายคุณงามความดี ถ้ามันสิไปภายบ่ดีเฮาก็พุทโธพุทโธ
โดย
เมื่อฝึกได้มากๆมันบ่เกิดดอกภายอกุศลนั่นเฮารักษาเฮาได้แล้ว
แม่น
หมู่เจ้าถ้ารักษาตัวเองได้จ้างมันก็บ่เกิดแม่นบ่
โดย
ดีเด้
เกิด
ขนาดหลวงพ่อเห็นคนอื่น
เกิดกระดับได้หลวงพ่อ
เกิดก็ไม่ทำเจ้าค่ะ
แม่น ลางเทื่อ
ไม่ทำดับได้
ได้ยินว่าผู้นั้นนินทาผู้นี้ว่าผู้นั้นหลวงพ่อจึงว่าอย่าไปว่าเขาคนเฮาเกิดมาเห็นมาถูกใจเฮาได้จังไดมันบุญเขากรรมไผเวรมัน
กับ
แม่นบ่ล่ะ
ไอ้แม่น กำลังกุศลแรงกว่า
แม่นของเฮาต้องอัดเป็นหยังหลวงพ่อจึงว่าให้ทานรักษาศีลนี่ภาวนานี่3อย่างมันเป็นสุดยอดนะ สุดยอดนะ ของการที่เฮาจะรักษาจิตใจให้สูงขึ้นสูงขึ้นแม้แต่พราหมณ์ยังยาก พราหมณ์โกธัน โตกับ ออกไปแม่มันมาแต่ไสนะพราหมณ์โกธันที่ออกไปออกไปโตขาวหมาไผวะ ฮะ ไปไปไป มันมาแต่ไสนะมื้อนี้วันพระไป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 ลาออกไป มันออกมามันมาหากิน พราหมณ์โกธันโตวาทีกับพระพุทธองค์เพิ่นยังว่าศีลสมาธิปัญญาเนาะ
หิว
ค่ะ
พวกพราหมณ์เขาก็ว่าเขาเลิศแหละในทางฐานะเขาเลิศแหละแต่ว่าเขาขาดหยังเขาขาดศีล ทานเขาก็ให้ได้แต่เขาขาดศีลเมื่อขาดศีลปัญญาสิมาแต่ไส การปฏิบัตินี่หลวงพ่อจึงว่าถ้าอยากให้ตัวเองเนี่ยเจริญขึ้นงอกงามขึ้นด้วยว่ายกระดับจิตให้สูงขึ้นศีลนี่อย่าให้ด่างพร้อยแม้แต่นิดเดียว ศีลนั่นแหละคือทุกอย่างศีลนั่นแหละคือธรรมะปานานี่มันแปลไปได้หลายอย่างเนี่ยบ่แม่นแต่ว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่เมตตาก็อยู่ในปานาอทินนาก็มีทั้งเมตตาเด้กาเมมันก็อยู่ในเมตตามันรวมลงอยู่นำกัน
เมตตาเป็นหลักโลดแม่นบ่
แม่นกาเมน่ะกาเมการนอกใจลูกใจผัวน่ะการมักซ้ำซ้อนน่ะมันอยู่ในเมตตาเนี่ยเฮาต้องรู้จักตัวเองเฮาเองเนี่ยเฮาอย่าไปทำเยี่ยมอย่างสัตว์เขาแหละ มนุษย์นี่ เป็นหยัง มันคือไปคือสัตว์เป็นหยังพระพุทธเจ้าคือไปตรัสรู้อยู่ป่าเพิ่นไปเห็นสัตว์เบิดแหละ สัตว์มันใช้ชีวิตบ่คือมนุษย์ได้มันมีหลายผัวหลายเมียแม่นบ่แหละพระพุทธองค์เพิ่นก็พิจารณาเห็นหลายธรรมเพิ่นจึงสอนกาเมน่ะ ให้รักเดียวใจเดียว เพิ่นบ่ได้ห้ามเฮาบ่ให้มีผัวมีเมียเด้เจ้าชายสิทธัตถะเพิ่นบ่ได้ห้ามเด้คือเจ้าแต่งงานกันมากราบมาไหว้เพิ่นก็สอนเรื่องศีล ให้สามีกับภรรยาได้รักกัน ให้มีใจเดียวต่อกันเด้อผู้เป็นภรรยาผู้เป็นสามีก็ให้มีใจเดียวต่อภรรยาเด้อเพิ่นก็สอนให้เฮานี่ฮักกันแพงกันเพราะว่าเพิ่นรู้ว่าหมู่เฮายังของแวะในกามตัณหาเพิ่นก็บ่ได้บังคับแต่เฮาก็สะสมบุญไป ให้เฮามีทานมีศีล มีเวลาก็ภาวนา คือพุทโธ พุทโธ คือว่าภาวนานี่มันสิทำให้จิตใจเฮาเย็นลง มันสิตัดกระแสความโทสะโมหะได้ บางคนนี่โมโหง่ายนี่ หลวงพ่อสิบอกเด้อ พวกที่มีอาการแบบว่าโทสะแรงหรือว่าโมโหง่ายให้ภาวนาดีๆ ภาวนาไปเรื่อยๆ จิตมันเฮาสิเย็นลงเองเด้ เป็นคนใจเย็นลงเรื่อย ภาวนาได้นานเท่าใด จิตใจเฮาเย็นลงเด้ แต่การภาวนานี่ทำให้เฮาผิวดี
โดย
เลือดลมทุกอย่างทุกสิ่งนี่มันเดินกำกับด้วยใจ ฉะนั้นถ้าผู้ใดภาวนาเป็นขั้นนี่ ผิวพรรณก็สิผ่องใส ผู้หญิงก็สิผิวพรรณผ่องใส ผู้ชายคือกันก็สิมีผิวพรรณผ่องใส นั่นคือเพิ่นภาวนาได้ พระองค์นั้นเพิ่นเดินภาวนาตลอด เลือดลมของเพิ่น ผิวพรรณของเพิ่นสิดีอยู่ตลอด จริงๆ ก็คือมันงามด้านใน คือหลวงพ่อว่าเนี่ย คือจิตใจเพิ่นงาม จิตใจเพิ่นบ่มีเรื่องเศร้าหมอง เรื่องที่ทำให้จิตใจเฮาเศร้าหมองก็คือเรื่องที่มันเป็นอกุศลนั่นแหละ มันสิทำให้เฮาเศร้าหมอง ถ้าเฮาคิดแต่เรื่องกุศลเนี่ย มันสิทำให้เฮาดีใจ เป็นหยังหมู่เฮาจึงว่าให้ หลวงพ่อจึงบอกว่าพื้นฐานของหมู่เฮาให้ทำความดีมากๆ เพราะว่าเมื่อใดที่เฮาระลึกถึงความดีมันก็เป็นสุข แม่นบ่ล่ะ
โดย
นั่น ฉะนั้นหมู่เฮาก็เองก็รู้อยู่แล้วว่า ถ้าเฮาสร้างความบ่ดีนี่ หมู่บ่เห็นเฮาก็ทุกข์ได้อยู่ผู้เดียวนั่น
ถูก
อีหลีเด้ แม่นบ่แหละ
สร้างความดีนี่หมู่บ่เห็นนำก็ดีใจ
นั่นล่ะ จำไว้ นั่นแหละ ถูกต้อง ถูกต้อง สิไปเฮ็ดอยู่ไสก็ไปเฮ็ดโลด แล้วหลวงพ่อยังสิบอกอีกข้อหนึ่งให้จำไว้ว่า มนุษย์นี่ ถึงเฮาจะอยู่ในโลกนี่ว่ามีแต่มนุษย์ มันบ่แม่นนะ 31 ภูมิอยู่นำเฮา เขาเห็นเฮาเบิด เดี๋ยวนี้เจ้าสามคนหลวงพ่อนี่นั่งสนทนาธรรมกัน เจ้าคิดว่าเขามานั่งฟังธรรมมื้อนี้นับเท่าใด มื้อนี้วันพระ เฉพาะเอาแค่พอในวัดหลวงพ่อนี่ก็เป็นร้อยแล้ว
โดย สาธุ เอาแผ่บุญเมตตาให้เด้อ
ที่เขามานั่ง
เกิดเป็นมนุษย์ก็ขออนุโมทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งสิ้นอยู่ร่วมมิตรร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกัน
เป็นหยังเป็นหยังหมู่เจ้าสามคนคือมานี่ ทุกอย่างบ่ได้เกิดจากเหตุบังเอิญ บ่ได้แม่นว่าบังเอิญเด้หมู่เจ้ามานี่ มันเป็นการเจาะจง มันเจาะจงของไอ้ภูมิเพิ่น เจาะจงของเทวดาเพิ่น ที่เพิ่นให้พวกเจ้ามา ถ้าพวกเจ้าบ่มา การแสดงธรรมของหลวงพ่อก็บ่เกิดขึ้น การสนทนาธรรมก็บ่เกิดขึ้น พวกเพิ่นก็บ่ได้ฟัง
เว้าให้คนบ่เข้าใจ
ให้หลวงพ่อนั่งเว้าผู้เดียว เขาว่าหลวงพ่อเป็นผีบ้า
บัดนี้เว้าให้ผู้ที่บ่เข้าใจก็คนละเรื่องกันเนาะหลวงพ่อเนาะ
เขาสิไปนิมิตเอามาเองเขา
โดย
เอาอยู่ปางนี่ไผสิมาสนทนาธรรมกับหลวงพ่อ คนอยู่ใกล้ๆหลวงพ่อนี่บ่อึดบ่อยาก ใกล้เกลือ เพิ่นว่า ของดีอยู่ใกล้ แต่ดวงตาเขาบ่เห็นธรรม เฮาก็อย่าไปโทษเขาเลย หลวงพ่อมาอยู่นี่ 4 ปี ส่วนมากลูกศิษย์หลวงพ่อนี่อยู่ไกลเด้ ลิบลิ่ว อีกโยมคนหนึ่งอยู่
อยากได้อยู่เด้
อีกโยมคนหนึ่งอยู่เชียงใหม่
โดย
อยู่เชียงใหม่ ถ้าโยมคนนั้นลาวได้มานี่ ลาวสิมาหาหลวงพ่อ แล้วลาวก็อายุรุ่นเดียวกับหลวงพ่อ เป็นผู้หญิงคือกัน
โดย
อยากมา อยากมา ช่วงนั้นหลวงพ่อแบบบ่มีโยมอยู่นำหลาย ลาวมาผู้เดียว โอ้ย หลวงพ่อ หนูอยากมาปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อเด้ ก็เลยว่า โอ้ย เจ้าก็เป็นโยมมาผู้เดียว บ่มีหมู่ สิมาผู้เดียวได้จั่งใด ลาวอยากมาปฏิบัติธรรมหลวงพ่อ ขนาดลาวมาสนทนาธรรมกับหลวงพ่อสามครั้งเด้
โดย
หลวงพ่อก็รู้อยู่ว่าลาวมีบุญบารมีสูง ลาวก็เลยนิมนต์หลวงพ่อขึ้นไปเชียงใหม่ หลวงพ่อก็ได้ขึ้นไปเชียงใหม่ และอีกโยมคนหนึ่งที่เพิ่นอุปัฏฐากหลวงพ่ออยู่ตอนนี้ บ่ว่าจะเป็นเรื่องฟืนเรื่องไฟเรื่องการทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นเฮ็ดให้หลวงพ่อนี่ เพิ่นเป็นคนชลบุรี เพิ่นมาแต่งงานอยู่บ้านคำสะอี อำเภอหนองสูง เพิ่นเป็นทหารพราน เพิ่นสิเกษียณแล้วแหละ เพิ่นก็ว่าอยากมาอยู่กับหลวงพ่อ เพิ่นอุปัฏฐากหลวงพ่อมาตลอด
ผู้ชาย
เป็นผู้ชาย เพิ่นเป็นทหารพราน เพิ่นมีครอบครัวแล้วแหละ เพิ่นแหละเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อองค์แรก ที่เพิ่นเห็นหลวงพ่อนี่เพิ่นฟ้าวกราบไว้ก่อน เพิ่นว่า โอ้ย ฟ้าวกราบหลวงพ่อก่อน สิบ่มีโอกาสได้กราบหลวงพ่อ จริงๆ ลาวคือคู่บารมีหลวงพ่อ ที่ลาวต้องตามดูแลหลวงพ่อตลอด
โดย
ถ้ามีเหตุหยังนี่ปู่พญานาคสิไปบอกลาวโลด ลาวสิฝันเห็นนาคโลด ฝันเห็นงูใหญ่ไปหาลาว ลาวสิมาทันที ปู่ไปตามมา หลวงพ่อลาวว่าโลด มาก็เป็นเหตุแล้วนะ
โดย
ไอ้วันนั้นน่ะ งู
วันที่ลงไป
วันที่ลงไป งูสีเงิน ขาว เลื้อยผ่านหน้ารถ ช้าๆ
นั่นแหละ นั่นแหละ มีแต่บริวารของปู่เฮาเบิด
แล้วก็มีอันนี้นำเด้ค่ะ
มีนอ
เออ นั่นแหละ
แต่ว่าเป็นงูแบบ จักงู เป็นงูพิเศษเนาะ
แม่น
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็น ไม่รู้พันธุ์ แต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นงูแบบ
บ่เคยมีทั่วไปเนาะ เฮาบ่เคยเห็นทั่วไป
แม่น บ่เคยเห็นในแบบ
นั่นล่ะ นั่นแหละ เป็นนิมิต
ประมาณว่าน่าจะเป็นนิมิต เพราะว่ามันไม่ได้ระบุ
ถ่ายรูปบ่ทัน
ถ่ายรูปบ่ทัน ไม่ระบุสายพันธุ์ รู้แต่ว่างาม
แม่นๆ มันเป็นบริวาร คือหลวงพ่อบอกให้ฟังแหละว่า อยู่ตรงนี้นะ มันเป็นประตูเข้าเมืองบาดาลโดยตรงเลยนะ ตรงนั้นน่ะ ที่แบบเขาเฮ็ดดวงตาไว้ที่มันตกลงดวงหนึ่งนะ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้นั้น มันบ่ธรรมดาเด้โยม คือหลวงพ่อพาขึ้นไปถ้ำห้องโถงนี่ ก็เป็นห้องโถง เป็นห้องแสดงธรรมของเพิ่น องค์หลวงปู่เฮาอยู่ คิดแต่ว่าองค์หญิงเขาต้องมาเฝ้าตลอดนั่นแหละ เขาเสด็จมาเรื่อยเด้ องค์หญิงน่ะ เอื้อยกับน้อง ตอนหลวงพ่อมาอยู่ใหม่ๆ เขาก็มากราบหลวงพ่ออยู่ อาจารย์เสือ เพิ่นเป็นอาจารย์หลวงพ่ออีกองค์หนึ่ง เพิ่นก็ 25 พรรษา เพิ่นเป็นศิษย์หลวงปู่ชา หลวงพ่อก็ไปกราบเพิ่น เพิ่นก็ว่าองค์หญิงมากราบเพิ่น เพิ่นก็ถามหลวงพ่ออยู่ อาจารย์ศรีมาอยู่ เพิ่นก็มากราบ องค์หญิงสององค์นี่มา